เรารู้โลกรู้ ในตอนนี้มีรายงานว่า แอปเปิ้ล บริษัทยักษ์ใหญ่จากชาติตะวันตก เตรียมขยับฐานการผลิตจากจีนไปยังอินเดีย รวมถึงมีความเป็นไปได้ว่าในตอนนี้นะคะ แอปเปิ้ล กำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับรัฐบาลอินเดียอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแพรในรายการเรารู้โลกรู้ ep.10 ค่ะ จากที่แพรนะคะได้มีการพูดเกริ่นไปก่อนหน้านี้ ถือว่าเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการเทคโนโลยีและเศรษฐกิจอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าประเทศอินเดียนะคะ มีความพยายามสูงมากที่จะให้ตนเองนะคะ เป็นศูนย์กลางการผลิตโลกค่ะ เพราะด้วยจุดเด่นของอินเดียที่มีแรงงานต้นทุนต่ำ และก็มีแรงงานบางกลุ่มที่มีทักษะไอทีสูง จึงทำให้นักลงทุนต่างชาตินะคะ สนใจที่จะมาลงทุนในประเทศอินเดียค่ะ แล้วแบบนี้อินเดียจะสามารถมาแทนที่จีนได้ไหม ก่อนอื่นคำถามนี้เราต้องมาเปรียบเทียบระหว่างจุดแข็งและจุดอ่อนของอินเดียกันก่อนเลยค่ะ จุดแข็งของอินเดียคือ อินเดียมีความแข็งแกร่งทางด้านการศึกษาที่ดี นักเรียนหลายคนสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ทำให้โดดเด่นในอุตสาหกรรมไอทีระดับโลก แต่ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าทางรัฐบาลอินเดียยังได้ผลักดันข้อตกลงลงนามการค้าทวิภาคีกับหลายประเทศ เพื่อลดอุปสรรคทางการค้าและลดอัตราภาษี โดยในขั้นตอนนี้อินเดียกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาลงนามข้อตกลงระหว่างการค้าเสรี กับสหราชอาณาจักรและสหภาพยุโรปค่ะ แต่อย่างไรก็ตามการที่อินเดียนะคะจะก้าวไปสู่การเป็นศูนย์กลางการผลิตโลกได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญนะคะ มองว่าการที่อินเดียเนี่ยจะก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวแต่ต้องถอยกลับมาอีกสามก้าว อาจจะฟังดูแปลกๆนะคะ แต่เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นเพราะอะไร เพราะว่าข้อตกลงการค้าเสรีนี้จะกระทบต่อธุรกิจขนาดเล็กของอินเดียค่ะ โดยข้อตกลงนี้จะลดภาษีสำหรับสินค้านำเข้าถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผู้ผลิตในประเทศต้องแข่งขันกับสินค้าต่างประเทศให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นรัฐบาลต้องเริ่มสนับสนุนกลุ่ม เอส เอ็ม อี ภายในประเทศด้วย เพราะเป็นกลุ่มธุรกิจที่สร้างรายได้ให้แก่ประเทศ แต่ทุกท่านคะ กลับพบว่ารัฐบาลยังไม่ให้ความสำคัญมากพอ สิ่งนี้จึงเป็นจุดอ่อนที่สำคัญของอินเดียเลยค่ะ ถ้าหากธุรกิจ เอส เอ็ม อี เหล่านี้ได้รับการผลักดันเพิ่มทักษะมากขึ้น ก็จะช่วยให้การส่งออกของอินเดียแข็งแกร่งและเติบโตมากกว่าเดิมแน่นอนค่ะ แล้วถ้าหากอินเดียสามารถลบจุดอ่อนตรงนี้ไปได้นะคะ แพรเชื่อเลยค่ะว่าอินเดียจะกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตโลกก็เป็นไปได้ในอนาคตค่ะสำหรับวันนี้แพรต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ เรารู้โลกก็ต้องรู้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย